สวัสดีค่ะ Fun Paper ค่ะ Fun Paper วันนี้เราจะมาทำมีดสั้นกระดาษนะคะ มีดสั้นกระดาษพิฆาตอสูรค่ะ เป็นมีดคู่ค่ะ พร้อมกับมีตัวปลอกด้วยนะคะ 2 in 1 ในอันเดียวกันค่ะ อันนี้ก็คือตัว A4 ค่ะ เราพับครึ่งค่ะ จากนั้นเราก็ตัดครึ่งเลยค่ะ พอเราได้ครึ่ง A4 แล้วนะคะ เราก็พับครึ่งเลยค่ะ พับครึ่งตามแนวตั้งค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็พับครึ่งอีกทีค่ะ เราจะทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ต่อไปเราก็พับปลายมีดค่ะ เราก็พับให้เขาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ พับเข้ามาสองฝั่งเหมือนกันค่ะ พับเสร็จเรียบร้อย ใช้กาวค่ะ ทาขอบนะคะ ทาขอบขอบ ทั้งสองฝั่งค่ะ จากนั้นเราก็พับติดกันได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็ครึ่ง A4 ที่เราตัดออกค่ะ เราจะมาพับม้วนนะคะ ตรงปลายของกระดาษม้วนขึ้นไปเลยค่ะ ตัวนี้เราจะใช้ เป็นตัวที่สอดไส้กับตัวมีดดาบนะคะ เวลาเราใส่เข้าไปเขาจะได้มีมิติค่ะ ต่อไปเราจะทำด้ามค่ะ ตัวนี้เป็นกระดาษ A4 สีแดงค่ะ เราก็พับครึ่ง ตัดครึ่งนะคะ จากนั้นเราก็ตัดครึ่งอีกทีค่ะ ทีนี้เราก็จะทำด้ามจับค่ะ เราก็มาพันรอบตัวมีดดาบนะคะ ทากาวลงไปค่ะ อันนี้เราก็สอดเข้าไปค่ะ เพื่อที่จะทำให้มีดดาบเราพองนะคะ ดูมีมิติมากขึ้นค่ะ เราจะทำมีดแบบนี้อีกด้ามหนึ่งค่ะ ตัวนี้เราเสร็จหนึ่งด้ามนะคะ เราก็จะทำอีกด้ามหนึ่งเหมือนกันค่ะ Fun Paper ทำเสร็จเรียบร้อยอีกอันเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวสีเขียวค่ะ ต่อไปเราก็จะทำตัวปอกนะคะ ก็จัดระเบียบให้เรียบร้อย ทำให้เขาเป็นตรงกันข้ามแบบนี้นะคะ พอเราจัดระเบียบเรียบร้อย เราก็ใช้กระดาษค่ะ พับปิดลงไปค่ะ ตัวนี้เขาก็จะกลายเป็นปลอกของมีดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกด้ามหนึ่ง ก็ใช้กาวทาค่ะ ทาปลายนะคะของตัวกระดาษ แล้วก็ปิดลงไปค่ะ ทีนี้เราก็ทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันค่ะ พับค่ะ ทากาว แล้วก็ปิดทับค่ะ สำหรับใครเข้ามาชมนะคะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันค่ะ คนละไลค์คนละแชร์ กด Subscribe ค่ะ Fun Paper ก็จะพยายามสรรหาการพับกระดาษแบบต่างๆ มาให้ชมกันค่ะ ตัวนี้ก็ เรารอกาวให้แห้งนิดนึงนะคะ ต่อไปเราก็จะทำตัวห่วงนะคะของตัวด้ามมีดดาบ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษครึ่งที่เราตัดออกนะคะ เราก็จะเอามาทำเป็นห่วงค่ะ เราใช้ไม้ เสียบลูกชิ้นนะคะ หรือไม้ย่างบาร์บีคิวค่ะ เอามาช่วยม้วนนะคะ เขาจะได้ม้วนง่ายๆนิดนึง ตัวนี้เราม้วนแบบตรงค่ะ ไม่ได้ม้วนแบบเฉียงนะคะ เพราะว่าเขาจะได้มีความสวยงามนิดนึงค่ะ รอให้กาวแห้งนิดนึง เราก็นำมาดัดค่ะ ดัดให้เขาเป็น โค้งๆกลมๆนะคะ ถ้ายาวเกินไปเราก็ตัดออกค่ะ ม้วนโค้งๆเสร็จเรียบร้อยตรงปลายเราก็แบะออกนิดนึงค่ะ เวลาเราเอาไปเสียบไว้ตรง ด้านท้ายของตัวมีดดาบนะคะ เขาจะได้ยึดติดแน่นค่ะ เราจะทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นมีดสั้นนะคะ มีดดาบสั้นพิฆาตอสูรค่ะ มีปอก สวมเรียบร้อยนะคะ หากใครอยากจะให้สวยงามก็ตกแต่งได้ตามความชอบของเราเลยค่ะ เวลาใช้เสร็จเล่นเสร็จแล้วก็เสียบเข้าฝักได้เหมือนเดิมค่ะ ทีนี้ Fun Paper ก็อยากจะตกแต่งนิดหน่อยนะคะ ตกแต่งด้านเดียวค่ะ ก็วาดแล้วแต่เราชอบเลยค่ะ ยังไงคลิปนี้นะคะไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ